วันนี้เราจะมาบีบขนมจีนเส้นสดกันนะคะ นี่คือวิธีบีบใส่ลงไปอย่างนี้ นี่ น้ำเราเดือดมาก นี่ค่ะ ระวังนะ ควันมันจะเข้ากล้องนะ อ๋อ รู้แล้วทำไมมันถึงออกมาไม่เป็นเส้นเมื่อกี้ แป้งเหนียวมากจ้ะ
แล้วตักบีบอันนี้ไม่ได้ไง บีบแบบ
อ๋อ
ไม่ทีเดียวนะ
แป้งมันเหนียวมาก รอนะคะ รอให้เส้นมันลอยขึ้นมา ตักได้
อ๋อ เมื่อกี้ตักไม่ได้รอเลย
เราต้องรอ
คนเลยกลัวมันติด กลัวมันไอ้นี้
โอ้ยตักเราคือแบบอนาถามาก ทุกคน
อุ้ย
ที่ตัก
อันไม่ได้บอก
แนวซ้อนขนมเส้นแบบอนาถาสุดๆเบิ่ง
บอกเลยว่าอย.ไม่ต้องตรวจค่ะ
<laughs>
เพราะว่าไม่ผ่านแน่นอน
ดูนะคะ รอดู ลอยหรือยัง
ไม่รู้อะ
เห็นมันลอยหรือยังเมื่อกี้น่ะ
บอ
ยังเหรอ นี่ไงเริ่มขึ้นมาแล้ว
โอ้
เริ่มขึ้นมาแล้ว
เออ สุกกระบุญแล้วเมื่อกี้นี้น่ะ ไม่รอให้ลอยเลย คว้านตักไปกินเลย
ถ้าลอยขึ้นมาก็คือสุก ได้แล้ว ได้แล้ว
คิดว่าอาชีพบีบขนมจีนไม่ใช่ของเราแน่นอน
ได้แล้วค่ะทุกคน ดูว่าจะเป็นเส้นไหม หรือมันผิดพลาดตรงแป้งฮะ
เป็นอย่างอ่ะ
ไม่รู้เรารู้สึกว่าแป้งมันแบบเหนียวมากบีบไม่ออกเลย ลองล้างน้ำดูนะจ๊ะ มาดูว่
เจ้านี้อร่อยที่สุด
าเราจะได้เส้นไหม โอ้
อร่อยที่สุดในไซขาวแล้วบอกเลย
สวยงาม สวยงามค่ะ มาเลยกินขนมเส้นนำกันนี้ได้แล้ว เส้นสวยมาก นี่ใช้ได้เลยค่ะ
มันเป็นก็คนบีบวะ มันไม่ได้เป็นก็คน